วันนี้ ผมจะมาเปลี่ยนรีเลย์ครับ CB 500X ที่ว่าเปลี่ยนหลอด LED เปลี่ยนอันเนี้ย แล้วมันกระพริบไวมาก ซึ่งรีเลย์ของมันก็คือตัวนี้ครับเดิมๆมันจะกดลงไปแต่ว่า อันนี้ผมดึงขึ้นมา ไฟจะหลุดไหมเนี่ย เนี่ยครับ คือของเดิมมันจะเป็นแบบว่าสีขั้วเนาะ ที่การกดก็จะมีกดตรงนี้ กดลงไปแล้วก็ดึง มันก็จะเป็นสีขั้ว ครับนี่คือของเดิม ติดรถ มันเป็นสำหรับหลอดไส้ พอเราเปลี่ยน LED มันก็กระพริบเลย ทีนี้เราก็มาซื้อ ไม่ใช่สิเราหารีเลย์ที่มันเป็นเขาไม่ได้เรียกรีเลย์นะเขาเรียก Flasher Relay ครับชื่อเต็มมันเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้ ที่หาซื้อทั่วไป แล้วก็มาแปะขาจริงๆมันมีสองขาเนี่ย ขามันก็จะมีเขียนไว้ว่า บวกไอ B อ่ะ B กับ L เนาะ B กับ L ขา B เนี่ย มันจะต้องไปต่อกับไฟบวก 12 โวลต์ที่มันอยู่ขั้ว ที่ขั้วของ ขั้วนี้ครับ ขั้วล่างไง แล้วก็ขา L ขา L นี้ มันจะต้องไปต่อกับขั้วบน วิธีการก็คือเนี่ยเราต้องทำขา นี้เนาะ ทำขานี้แล้วก็แปลงมาเป็นตัวเขี้ยวนี้ เขี้ยว โอเคแล้วก็เสียบเข้าไป เอาขั้วดำขั้ว L อ่ะขา L มาเสียบ ลักษณะนี้ แล้วก็ ขา B ก็คือขาไฟบวกมาเสียบที่ขานี้ครับมันก็จะลักษณะอย่างนี้ นี่เนาะ แค่นี้เอง แล้วก็ออกมาเทสกัน นี่ครับมันก็จะกระพริบช้าหน่อย โอเค ที่เหลือก็เก็บสาย แค่นี้แหละครับ